สวัสดีค่ะ มาพบกับ Edam เข้าครัวอีกแล้วนะคะ วันนี้จะมาแชร์วิธีการทำกระเทียมเจียวกากหมูค่ะ กรอบกรอบหอมมากๆเลยค่ะทุกคน ขั้นตอนแรกนะคะ สามชั้นค่ะ หั่นเป็นชิ้นเล็กๆนะคะ สูตรไม่ตายตัวนะคะ แล้วแต่ค่ะชอบใครชอบมันจัดเลยค่ะ นี่ก็เป็นมันหมูล้วนๆเลยนะคะ น้ำก็จะเจียวไปเรื่อยๆนะคะ คั่วไปเรื่อยๆจนขอสามชั้นเราเหลืองนะคะ ก็ใส่กระเทียมสับหรือว่ากระเทียมโขกลงไปค่ะ ก็น้ำจะใช้กระเทียมโขกนะคะ หยาบนิดนึงนะคะ เราก็คั่วต่อไปค่ะ คั่วไปจนกระเทียมของเราเหลืองกรอบหอมไปทั่วบ้านเลยค่ะ แต่บ้านน้ำนี่ฝรั่งเดินหนีเลยค่ะค่ะ หลังจากที่คั่วไปเรื่อยๆนะคะ กระเทียมเจียวกากหมูของเราก็พร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะ เหลืองกรอบมากๆเลยค่ะ อันนี้นะคะ น้ำจะทำไปใส่เมนูก๋วยเตี๋ยวกินนะคะ ค่ะ ถ้าใครอยากทำตามหรือชอบคลิปวิดีโอนี้มีประโยชน์ก็อย่าลืมกดติดตามเป็นกำลังใจให้ Edam เข้าครัวด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ